สวัสดีค่ะพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ของครูแม่เหมียวอุ้ยทักทายยามมื้อเช้ามื้อนี้กำลังเดินทางไป อ่าทำงานนะคะมื้อนี้เป็นกรรมการดำเนินการสอบแข่งขันครูผู้ช่วยนะคะ ก็คือครูน้อยอ่าพวกเฮาที่ว่านั่นล่ะนะคะคุณครูก็ไปเป็นกรรมคณะกรรมการ ตื่นเต้นกับผู้เข้าสอบทุกคนทุกท่านเด้อ <laughs> เป็นจังใดเนาะก็ขอให้ทุกคนโชคดีดัง ๆ ปังๆมั่นๆทุกคนทุกท่านเพราะว่าอ่าการเรียนหนังสือมาวาดฝันสิ่งเดียว ที่อยากได้คือมีงานการที่ดีงานการที่เฮาตั้งใจอยากเป็นคุณครูที่ดีนะคะ คุณครูแม่เหมียวก็ถือว่า <coughs> ทำงานมาอยู่ในวงราชการในสามสิบสองปีย่างเข้าปีที่สามสิบสามได้ตอนนี้ก็ได้ถือว่าเป็นแม่ครูนะคะ เป็นตัวอย่างของลูกๆหลานๆรุ่นน้องได้แล้วนะคะก็ มีโอกาสดีๆหลายครั้งนะคะ ที่ไป ยังก็ไปเป็นวิทยากรไปให้ความรู้เกี่ยวกับครูใหม่ว่ามาทำงานแล้วเป็นแบบใดเฮาจังเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานครูแมวก็เป็นคนคนหนึ่งที่ถือว่ามีผลงานทางวิชาการผลงานในการปฏิบัติงานปฏิบัติตนนะคะ ถือว่าเป็นแบบอย่างที่ดีมื้อนี้ก็เป็นความภาคภูมิใจและ <coughs> มีโอกาสได้ไปเป็นส่วนหนึ่งในการบรรจุ สอบคัดเลือกนะคะ มีโอกาสสอบคัดเลือกที่แม้จะเป็นภาระอันที่หนักหน่วง ไปแต่เช้าแต่เสี้ยวพนักงานเจ้าหน้าที่เต็มโรงเรียนนะคะมื้อนี้คุณครูก็ไปแต่เช้าผู้สอบเพิ่นจะเริ่มสอบตอนเก้านาฬิกาเพื่อสิแล้วของมื้อนี้ก็คือผู้ เสร็จแล้วก็คือ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีเพื่อสิแล้วกรรมการก็ต้องกลับที่หลังอีกนะคะสองมื้อวันที่สิบหก สิบเจ็ดนะคะสิบหก สิบเจ็ดก็ตื่นเต้นนำเพิ่นนะคะตื่นเต้นนำทุกคนทุกท่านให้เตรียมตัวให้ดีหายใจเข้าลึกๆนะคะ เตรียมดินสอ สอง บี อ่ากบเหลาดินสอบัตรประจำตัวประชาชน แล้วก็บัตรเข้าห้องสอบยางลบพวกนี้นะคะปากกานำเด้ออย่าลืมปากกาเพราะเอาไปเขียนชื่อเขาจะใส่ปากกาค่ะ เวลาเขียนชื่อแต่ว่าเวลาฝนรหัสนี่ เขาจะใส่ดินสอเพราะใส่เครื่องมือตรวจเนาะ หลายๆคนอาจจะ <coughs> นึกถึงบรรยากาศสมัยตะกี้ว่าโอ้ยเราเคยเป็นนักเรียนเราเคยเป็นหยังสอบ ทุกมื้อนี่โอ้นะคะ เทคโนโลยีทันสมัยหลายอ่าถือกระเป๋าหยังกระเป๋าบ่ได้ได้เสื้อผ้าโลหงโลหะนี่เพราะว่ามันมันก้าวหน้าเนาะเทคโนโลยีมันก้าวหน้าเพราะฉะนั้นการตรวจค่ะตรวจตรวจ หยังก็ตรวจกวดขันนะคะการตรวจแล้วก็กวดขันในการที่จะเข้าไปสู่ห้องสอบแต่งตัวบ่มีโลหะบ่มีเครื่องเอกเครื่องประดับนาฬิกงนาฬิกาเนี่ยมันนี่บ่ได้เบิดจักอย่างเลยเด้อค่ะ ขนาดปากกาก็ต้องตรวจ <laughs> ตรวจสุดแนวยาดมยาอมยาหม่องที่เอาเข้าไป <laughs> ก็ต้องก็ต้อง หยังก็ได้ตรวจคือกันนะคะก็ทำหน้าที่โอ้นะคะเข้มแข็งเข้มแข็งให้กำลังใจนะคะให้กำลังใจลูกๆหลานๆตื่นเต้นเพราะว่าคิดถึงเจ้าของสมัยเข้าไปเป็นผู้เข้าสอบนะคะก็ย่านหมู่นั่นล่ะเนาะย่านหมู่เขาเจ้าย่านสอบบ่ได้นะคะที่แรกก็ย่านสอบบ่ได้ย่านไทบ้านไทเมืองถามว่าสอบได้บ่ได้อยู่บ่ <coughs> เป็นแบบใดจังซี่นะคะ อันที่สองก็คือคันสอบได้แล้วนะอยากได้ที่ไกลๆเพราะว่าเพื่อจะได้บรรจุไวๆนะคะนั่นก็คือความโชคดีของครูทั้งเบิดนะคะ ไปสอบก็ได้แล้วก็สอบได้ที่ใกล้ๆตามความตั้งใจเพราะคนเฮาถ้าเกิดมีความตั้งใจมุ่งมั่นที่จะเฮ็ดหยังเนี่ย มันบ่แม่นเรื่องยากเลย ก็เลยอยากมาให้กำลังใจลูกๆนะคะ ว่าเป็นแบบใดหายใจลึกๆเตรียมของเตรียมตัวที่จะเข้าห้องสอบให้ดี มั่นใจในตัวเองนะคะ อ่านหนังสือก็ถ้าเกิดอ่านหนังสือมาเต็มที่มาถึงแล้วเฮาก็ถือว่าฝึกฝนแล้วก็เอาความมั่นใจตัวเองในการทำข้อสอบนะคะ นอกจากที่จะ นั่นก็ เฮาอ่าอ่านหนังสือมาเต็มที่แล้วนะความมั่นใจในการคัดเลือกตัวเลือกที่เราจะกลายว่ามันจะถูกมันจะแม่นเนี่ยก็เอาให้โชคดีทุกคนทุกท่านเด้อผู้ใดมาเป็น เอฟ ซี ของครูแมวที่เขามาเบิ่งมาฟังเรื่องนี้ในในคลิปนี้ ก็ให้โชคดีนะคะมันหมานปกติลูกๆหลานๆอยู่ไกลคุณครูเนี่ยโชคดีทุกคนนะบ่มีผู้ใดว่าบ่ได้จักเทื่อนะคะ เพราะว่าได้เทคนิคได้วิธีการเนี่ยการเป็นคนสอบที่ดีคนสอบที่เก่งเนี่ยมันต้องมีเทคนิคอยู่เด้ <laughs> นอกจากอ่านหนังสือเก่งแล้วเนาะกาก็ต้องแม่นให้จังไดจังแม่นนะต้องมีเทคนิคอยู่เด้ออยากฮู้ต้องถามเด้ว่ากาแบบใดนะ เอ้ามีคนหูจักอยู่คนหนึ่งก็คือน้องไอ้หลานของยายจ๋านะคะเป็นการสอบสนามแรกของเพิ่นนะคะคุณแม่เหมียวก็อ่าให้กำลังใจอวยพรให้สอบได้แล้วก็ได้ที่หนึ่งบุละเอาให้ได้ที่หนึ่งนะคะโชคดีโชคดีแล้วก็คนอื่นอื่นๆคือการก็ให้สอบผ่านเกณฑ์การผ่านร้อยละหกสิบต้องชนะตัวเองซะก่อนจะได้ลำดับที่เท่าใดก็ให้ อิหยังก่อน ให้อ่าโชคดีโชคดีนะคะอ่า โชคดีทุกคนนะเพราะว่าความว่าโชคดีแล้วก็ ดวงก็ต้องมาวาสนาก็ต้องมีนะคะจะได้เป็นครู <laughs> สมัยกี้เขาไม่จะบอกว่าหยังก่อนโอ้ยแต่งตัวงามปานครูหลายว่าซั่นนะคะเพราะว่าเด็กน้อยเนี่ย <coughs> อาชีพที่ฮู้จักบ่กี่อาชีพแล้วมีตำรวจทหารแล้วก็อาชีพครูนี่ล่ะนะคะที่เพิ่นที่พ่อแม่เว้าถึงไปโรงเรียนได้สิฟ้องครูเด้อว่าซั่นทั้งๆที่คุณครูเป็นคนคนน่ารักนะคะใจดีว่าซั่นแม่มันไม่ได้สิฟ้องครู สร้างหยังก็ทัศนคติที่บ่ดีว่าครูเป็นคนใจร้ายจริงๆครูเป็นคนใจดีนะคะเพราะฉะนั้นอาชีพนี้มันก็คือการสอนคน พัฒนาคนเพื่อให้คนไปพัฒนาชาติเพราะฉะนั้น การเริ่มต้นที่ดีก็คือเป้าหมายปลายทางที่ดีเช่นเดียวกันนะคะคุณครูแมวเหมียวก็ให้กำลังใจค่ะโชคดีโชคดีบ๊ายบายค่ะ
ลืมอะไรลืมได้ อย่าลืมผู้มีพระคุณ ลืมคนที่เคยเกื้อหนุน แม่พ่อท่านเลี้ยงดูม การร่ำการเรียนอย่าลืมตำรับตำรา ลืมครูผู้สอนวิชา นั่นนาเขาว่าไม่ดี เมื่อก่อนทุกยากชีวิตลำบากเพียงใด มีคนคอยหยิบยื่นให้ ต่อใน ชะตาชีวิตยามที่หิวโหย น้อยนิดก็คิดว่าดี เมื่อยามกินอิ่มกินพี อย่าลืมคนหลัง ยังคอย ยิ่งสูงยิ่งหนาวยิ่งขาวก็ยิ่งกลัวดำอย่าเพลินหลงเดินทะลำเพลียงพล้ำช้ำใจไม่น้อย ขึ้นก็อย่าลง ยามลงให้ลงตามรอยอย่าด่วนคิดโดดหอคอยใช้จิตพิจารณา สิ่งที่เราเห็น อย่าคิดว่าเป็นเรื่องฟลุก บุญวาสนาพันผูกทุกอย่างล้วนมีที่มา กตัญญูรู้คุณ ตอบแทนเมื่อมีเวลา อย่าผลัดพรุ่งนี้วันหน้า เวลาไม่เคยรอใคร ยิ่งสูงยิ่งหนาวยิ่งขาวก็ยิ่งกลัวดำอย่าเพลินหลงเดินทะลำเพลียงพล้ำช้ำใจไม่น้อย ขึ้นก็อย่าลง ยามลงให้ลงตามรอยอย่าด่วนคิดโดดหอคอยใช้จิตพิจารณา สิ่งที่เราเห็น อย่าคิดว่าเป็นเรื่องฟลุก บุญวาสนาพันผูกทุกอย่างล้วนมีที่มา กตัญญูรู้คุณ ตอบแทนเมื่อมีเวลา อย่าผลัดพรุ่งนี้วันหน้า เวลาไม่เคยรอใคร